ตอน จะเป็นพระเจ้าให้ได้ 20:10 น.ของวันอาทิตย์ หลังจากสอนหนังสือเสร็จเมื่อตอน 16 นาฬิกา ไม่ได้ไปกินเหล้าที่ไหน กลับบ้านหยิบหนังสืออิทัปปัจจยตาของท่านพุทธทาสมาอ่านเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ เปิดมาสะดุดอยู่ที่อิทัปปัจจยตาในฐานะที่เป็นพระเจ้า หน้า 110 ถึงหน้า 119 รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มีความหมายมากสำหรับชีวิตของตัวเอง และชีวิตของใครๆ อิทัปปัจจยตาได้ปรามข้าพเจ้า ให้ยังคงเป็นคนที่ทำประโยชน์อยู่ได้ และวันหนึ่งข้าพเจ้าอาจดีได้ ด้วยการเข้าถึงอิทัปปัจจยตาอย่างตลอดเวลา ความบางตอนที่ผมอ่านอยู่ในขณะนี้อยากให้ท่านได้อ่านไปพร้อมๆกับผม นี่เราก็จะเห็นได้ว่า พระเจ้านี้คือสิ่งที่มีความหมายหลายอย่างแต่ว่าอย่างหนึ่งที่สำคัญมากก็คือต้องกลัว มีความหมายว่าน่ากลัว และต้องกลัว ถ้าเกี่ยวกับพระเจ้าจริงๆแล้วน่ากลัว และต้องกลัว คือต้องเชื่อฟังต้องทำตาม พระเจ้าอิทัปปัจจยตา มีกฎเกณฑ์ไว้อย่างไร ทุกคนต้องเชื่อและทำตาม ไม่อย่างนั้นจะชิบหายเองจะเดือดร้อน จะทำเล่นๆกับพระเจ้าอิทัปปัจจยตาไม่ได้ จะต้องรู้จัก จะต้องกลัว จะต้องเชื่อฟัง ส่วนสิ่งที่เรากลัวกันเดี๋ยวนี้ เรากลัวไม่มีสตังค์ใช้มากกว่ากลัวพระเจ้าใช่ไหม นี่พูดกันตามจริง พูดไม่ต้องอ้อมค้อมว่าทุกคนนี่กลัวไม่มีสตังค์ใช้มากกว่าที่จะกลัวพระเจ้า นี่ก็เพราะว่า ไม่รู้จักพระเจ้า ที่จริงเมื่อพระเจ้าจะลงโทษเราจะลงโทษมากกว่าสภาพที่เราไม่มีสตังค์ใช้เสียอีก ลองไปทำผิดให้จังๆกับพระเจ้า คืออิทัปปัจจยตาเขาสิ มันจะยิ่งกว่าตาย มันจะชิบหายหรือยิ่งกว่าตาย ฉะนั้นพระเจ้าคือสิ่งที่น่ากลัวและต้องกลัว ทีนี้เราจะทำอย่างไร ก็ต้องรู้จักเท่านั้นแหละ แล้วก็ทำให้ถูกต้อง จนได้รับสิ่งที่เรียกว่าการคุ้มครองของพระเจ้า ถ้าเรารู้จักกฎแห่งอิทัปปัจจยตา อย่างที่สวดนี้ก็คือ ปฏิจจสมุปบาทนี้ดีแล้ว เราไม่มีทางที่จะทำผิด ไม่มีทางที่จะทำความทุกข์ให้เกิดขึ้นมาได้เลย นั่นแหละคือการคุ้มครองของพระเจ้าอิทัปปัจจยตา เมื่อเรารู้จักมันแล้ว เราไปกลัวมันแล้ว ก็ทำให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของมัน พระเจ้านั้นก็คุ้มครองเราเท่านั้นแหละ เราก็ไม่ต้องทุกข์ไปตามกฎเกณฑ์ของปฏิจจสมุปบาทอย่างที่สวดเมื่อตะกี้นี้ เราควรจะมองเห็นอีกสักนิดหนึ่งว่า สำหรับการคุ้มครองของพระเจ้านี้เป็นการคุ้มครองที่ดีที่สุด ยิ่งกว่าการคุ้มครองใดๆ ความคุ้มครองของพ่อแม่ที่รักเราที่สุด ก็ยังไม่เท่ากับการคุ้มครองของพระเจ้า การคุ้มครองของเจ้านายหรือของผีของเทวดาของอะไรก็ตาม ถ้ามันมีมันไม่จริงเท่ากับการคุ้มครองของพระเจ้าชนิดที่แท้จริง โดยเฉพาะคือพระเจ้าอิทัปปัจจยตา รู้จักแล้วกลัวแล้วทำตามแล้วเชื่อฟังแล้วจะคุ้มครองไม่ให้มีความทุกข์ได้เลย ความโลภจะเกิดขึ้นในใจไม่ได้ ความโกรธจะเกิดขึ้นในใจไม่ได้ ความหลงจะเกิดขึ้นในใจไม่ได้ ความโง่ก็เกิดขึ้นในใจไม่ได้ ฉะนั้นจึงไม่มีความยินดียินร้ายไม่มีทุกข์ไม่มีสุขไม่มีอะไร แต่จะอยู่เหนือทุกสิ่งไปหมด นี่คือความคุ้มครองของพระเจ้าอิทัปปัจจยตาที่เราเข้าใจกันเรารู้จักดี ดังนั้น เราหวังกันอยู่ว่า เราจะกระทำการให้ถูกต้องตามกฎของพระเจ้าข้อหนึ่ง และอีกข้อหนึ่งเราจะเป็นอันเดียวกันกับพระเจ้าเสียเลย คือเราขอเป็นพระเจ้าเสียด้วยเลย ในชั้นแรกเราจะเป็นพระเจ้าเสียเลยไม่ได้ เราก็เป็นไปตามกฎของพระเจ้าจนถึงที่สุดคือรู้จักสิ่งนี้ดีแล้ว รู้จักกฎเกณฑ์ของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงดีว่าเป็นอิทัปปัจจยตา ว่าเมื่อสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นี่เท่านั้นเอง แล้วก็เกิดความไม่ยึดมั่นถือมั่นตามหลักของพุทธศาสนา เรียกว่าความไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใด โดยความเป็นตัวกูหรือเป็นของกู ไม่ถือไม่โง่ไม่หลงว่าสิ่งใดเป็นตัวเป็นตน และเป็นของของตน ก็เกิดว่างจากตัวตน ว่างจากของตน ก็เลยเป็นพระเจ้าแบบอสังขตะ คือเป็นอิทัปปัจจยตาแบบที่นำไปสู่อสังขตะ คือมีอะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป จิตใจนี้มันหลุดพ้น มันอยู่เหนือสิ่งทั้งปวง หลุดพ้นจากความเหนี่ยวรั้งของสิ่งทั้งปวง นี่ก็คือเป็นพระเจ้าเสียเอง ทีแรก เราลงทุนทำไปให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของพระเจ้าจนหลุดพ้นจากสิ่งทั้งปวง ก็เลยเป็นพระเจ้าเสียเอง แล้วจะมีปัญหาอะไร มันก็อยู่เหนือสุขเหนือทุกข์เหนือบุญเหนือบาปเหนือดีเหนือชั่ว เหนือแพ้เหนือชนะเหนือไปทั้งหมดเลย ไม่ว่าคู่ไหนมันอยู่เหนือไปทั้งหมด นี่เรียกว่าอิทัปปัจจยตา ในขั้นสุดท้ายคือปฏิบัติตามกฎนี้จะหลุดพ้นออกไปจากสิ่งทั้งปวงได้เรียกว่าอยู่รวมกันกับพระเจ้า ฉะนั้นขอให้สังเกตให้ดีว่า พระเจ้านี้คืออิทัปปัจจยตา อิทัปปัจจยตานี้คือพระเจ้า อย่าไปพูดตามภาษาเด็กๆเราเป็นคนโตหัวงอกแล้ว มีปริญญายาวเป็นหางแล้ว ก็ยังพูดว่าพระเจ้านี้เป็นผีหรือเป็นเทวดาหรือเป็นอะไรที่น่ากลัว อย่างที่เขาเขียนรูปภาพให้เด็กกลัวพระเจ้าเพียงเท่านั้น ก็ไม่น่ากลัว มันมีอะไรไม่มากกว่าคนสักกี่มากน้อย แล้วพระเจ้าอย่างนั้นมีกิเลสเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวรัก อย่างนี้เป็นพระเจ้าไม่ได้ ทีนี้เรามารู้จักพระเจ้าอิทัปปัจจยตาให้ถูกต้อง ก็จะรู้จักพระเจ้าที่แท้จริง ซึ่งที่แท้มันเป็นอันเดียวกัน อิทัปปัจจยตา ในฐานะที่เป็นกฎนั้นคือพระเจ้าผู้สร้างอิทัปปัจจยตา ในฐานะสิ่งทั้งปวงที่ต้องเป็นไปตามกฎนั้น นี่พระเจ้าคือสิ่งทั้งปวง อิทัปปัจจยตา ที่ปฏิบัติดีแล้วจนไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วนี้ จะเป็นพระเจ้าที่เป็นจุดหมายปลายทางของคนทุกคน ออกมาจากพระเจ้าแล้วกลับไปหาพระเจ้า พูดอย่างนั้นก็ได้ มันก็มีลัทธิที่เขาพูดกันอย่างนั้น แต่ในพุทธศาสนา มีพระธรรมส่วนหนึ่งซึ่งสร้างเรามา ให้เกิดเป็นรูปนาม เวียนว่ายไปในวัฏฏะสงสาร จนมันหายโง่ มันฉลาดขึ้นแล้ว มันก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไร มันก็หยุดความเป็นธรรมประเภทว่ายเวียน ในที่สุดก็เข้าถึงธรรมประเภทที่เป็นนิพพาน คือไม่ว่ายเวียน เรื่องมันก็คล้ายๆกับว่า ออกมาจากพระเจ้าแล้วก็กลับไปหาพระเจ้า แต่นี่เรียกว่า พูดโดยอุปมา หนังสืออิทัปปัจจยตา เป็นหนังสือที่ดี และควรค่าแก่การศึกษาอย่างยิ่ง ท่านล่ะ ได้อ่านบ้างแล้วหรือยัง